เท่าที่ดูเนี่ยคนวันจันทร์เนี่ยจะต้องระวังเรื่องของการเลิกลาให้มากนะคะ หรืออาจจะมีการทะเลาะเบาะแว้งเลิกลาแตกหักกันอย่างรุนแรง มีการใช้อารมณ์กันเกิดขึ้นนะคะ ต้องระวังให้ดี คนวันจันทร์การงานเนี่ยดูไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่นะคะ ยังอยู่ในช่วง slow down อยู่ในช่วงที่มันไม่ค่อยแบบมีอะไรหวือหวาอะไรสักเท่าไหร่นะ แพ้อากาศหรือว่ามีโรคที่เกี่ยวกับภายในอะไรเกิดขึ้นได้ จะมีปัญหาเรื่องของผิวหนังนะคะ ให้ระวัง แล้วก็มีเกณฑ์เกิดอุบัติเหตุอีกแล้ว ให้ระวังเกี่ยวกับฟืนไฟในบ้านนะคะ อาจจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าพัง เครื่องใช้ไฟฟ้าเสีย มีเงินขึ้นตั้ง5ใบและเป็นเงินที่ดีหมดเลย ไม่มีเงินเสียด้วย แต่ก็อาจจะมีต้องช่วยเหลือจุนเจือคนอื่นไปนะคะ คนมีคนคุยก็โอเคนะ ก็ดูมีการเติบโตขึ้น หรือว่าอาจจะมีการต้องเสียเงิน กับคนคุยได้นะคะ ความเฮงความปังของคนวันจันทร์นะคะ แม่หมอให้ไปประมาณ 70% ค่ะ เป็นเดือนแห่งการเรียนรู้นะคะ มีโอกาสที่ตัวเราเองจะปลีกวิเวก เอาตัวเองเข้ารู เอาตัวเองเข้าหลืบอะไรแบบนี้นะคะ หรือเป็นการเข้าไปข้องเกี่ยวกับการศึกษาก็ได้ อย่างเช่นไปเรียนอบรมสัมมนาเทรนนิ่ง เรียนอะไรในช่วงนี้คือเรียนได้หมดเลย หรือเรียนในทางธรรมก็ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงิน ยังไปได้ดีอยู่ค่ะแต่ก็มีเกณฑ์หมุนซ้ายจ่ายขวานะคะ แต่รวมๆเนี่ยถือว่าไปได้เดือนนี้นะคะ งานหนักหน่อยเหนื่อยหน่อย ดูมีภาระอะไรให้แบกรับเยอะ มันก็จะมีเกณฑ์ตะกุกตะกักหรือมีปัญหาได้ก็เต็มตัวรับมือนิดนึง คือถ้าเกิดว่าโสดอยู่ความรักตัดทิ้งได้เลยนะคะ ถ้าเกิดว่ามีคนคุยหรือ เป็นคนที่มีคู่นะคะ มันจะห่างๆกันหน่อย คือหนึ่งมีโอกาสได้ห่างแฟน ห่างในที่นี้ก็คือต้องอยู่ไกลกัน หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือว่าต่อให้อยู่บ้านเดียวกันนะคะ มันก็เหมือนต่างคนต่างอยู่ ไม่มีเวลาให้กัน แม่หมอให้ไปประมาณ 85% ค่ะ ค่อนข้างแบบโซโซนะ คือไม่มีเสียรุนแรง ถามว่ามันดีเวอร์วังอะไรขนาดนั้นไหมก็ไม่ แต่ว่าเป็นลักษณะแบบทรงๆอะเรื่องของการเงินค่ะ มีเกณฑ์จะมีคนมาเปย์เรานะคะ หรือเราไปเปย์เขาก็ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังให้ดีค่ะ อาจจะมีคนมายืมเงินเราได้นะคะ แต่เป็นแบบนั้น การงานเนี่ยไปได้เรื่อยๆ คือก่อนหน้านี้เป็นยังไงมา หลังจากนี้ไปก็ยังจะเป็นแบบนั้น ก็งานเรื่อยๆเอื่อยๆ ระวังโรคที่เกี่ยวกับกระดูกนะคะ ปวดข้อปวดหลังปวดเข่าปวดฟัน ออฟฟิศซินโดรมอะไรพวกนี้ให้ระวัง เก็บใจไว้ในลิ้นชักนะคะ คงไม่เจอแล้วรักแท้ จริงๆ <laughs> เดือนนี้พักไปก่อนเลยนะคะ คนมีคนคุยล่ะเป็นยังไง ก็ยังดีอยู่ความคิดเห็นไม่ตรงกันบ้าง แต่ก็ยังคุยกันไปได้เรื่อยๆค่ะสำหรับคนมีคู่ล่ะ ไม่ใครก็ใคร มีอำนาจเหนือกว่าอีกฝั่งนึง แล้วมันรู้สึกว่า เราต้องยอมเขา คือไม่เรายอมก็เขายอมอะความเป็นมงคลค่ะ แม่หมอให้ไปประมาณ 80% ค่ะ ระวังเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งแตกหักกันอย่างรุนแรง หรือว่ามีการเลิกลาหย่าร้างอะไรเกิดขึ้น รวมไปถึงเรื่องของอุบัติเหตุด้วยฟืนไฟในบ้านอาจจะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าในบ้านเสียพัง หรือมีเรื่องของความร้อนอะไรเข้ามาเกี่ยวข้อง การงานตะกุกตะกักมีปัญหานิดนึงนะคะ เตรียมตัวรับมือให้ดีภาวะความไม่แน่นอนเกิดขึ้นนะคะ บางคนมีโอกาสมีเกณฑ์ในเรื่องของการย้ายงานหรือการโยกย้ายอะไรเกิดขึ้น การเงินไปได้ดีเลยค่ะ ถือว่าใช้ได้เลยนะคะ ระวังมีปัญหากับผู้หญิงด้วยนะคะ จะเจอลักษณะผู้หญิงแบบวินวีนเหวี่ยงเหวี่ยง คนที่โสดจะมีเกณฑ์ได้เจอคนที่ถูกใจไหม มีเกณฑ์อยู่นะคะ แต่ว่าเขาอาจจะไม่ได้สนใจเราเป็น priority ดูเป็นอิสระต่อกันนะคะ อิสระเนี่ยหมายถึงได้ 2 แบบก็คือ 1 ก็เลิกก็ได้ อย่างที่2เนี่ยก็คือว่าปล่อยมีอิสระเสรีซึ่งกันและกันให้ความเฮงไปประมาณ 70% ค่ะ สิ่งหนึ่งที่จะต้องระวังมากๆเลยก็คือการติดโควิดนะคะ มีโอกาสที่จะติดเชื้อได้นะ หรือไม่ก็คือมีเรื่องอะไรที่มันเกี่ยวกับอุบัติเหตุ หรืออะไรที่มันแบบติดขัดหยุดสะดุดชะงักไปได้นะคะ ให้ระวังให้ดีนะ อาจจะโดนคนเอาเปรียบโกงโกหกเจ้าชู้ หรือว่ามีคนคิดไม่ดีคิดไม่ซื่ออะไรกับเรา เรื่องของการงานยังไปได้ดีอยู่ค่ะ ยังไม่ได้มีเกณฑ์จะมีปัญหาอะไรในช่วงระยะนี้นะ มีเกณฑ์ในเรื่องของการเงินว่าอาจจะมีคนมาเปย์เราด้วย มีโอกาสได้เจอคนมีสตุ้งสตังค์นะคะ จะมีเกณฑ์มีคนเข้ามาไหม มีเกณฑ์อยู่ค่ะ แต่ว่าจะต้องเหมือนมีคนช่วยนะ โอ้ยคนมีคนคุยนี่เลิศนะ เธอมีโอกาสได้ commit เป็นแฟนกัน ส่วนคนมีคู่เราวันศุกร์เป็นไงเดือนนี้ ก็ดีก็ยังแบบพึ่งพาอาศัยกันอยู่นะคะ เป็นร่มโพร่มไทรแม่หมอให้ความเฮงไปประมาณ 75% ค่ะ ให้ระวังเรื่องของปัญหาคาราคาซังคือไม่เข้าใครไม่ออกจะออกก็ออกไม่ได้นะคะ ปัญหาในช่วงเดือนนี้มันจะเป็นปัญหาที่ยืดเยื้อยาวนาน ปัญหาแก้ไขครั้งเดียวไม่จบจ้ะแล้วก็ให้ระวังเกี่ยวกับเรื่องของการโดนเอาเปรียบ โดนโกงโกหกเจ้าชู้ หรือว่าตัวเราเองเป็นเองก็ได้นะ การเงินค่อนข้างไปได้ดี ไม่มีปัญหาอะไรบางคน มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากที่อยู่อาศัยนะคะ มีได้บ้านได้รถได้ที่อะไรพวกนี้ด้วยมีโอกาสในเกณฑ์เรื่องของของใหญ่อะไรเข้ามาส่วนเรื่องของการงานเดือนนี้งานหนักแต่มันหมายถึงภาระความรับผิดชอบได้ด้วย ในเดือนนี้ค่อนข้างหนักหน่วงหน่อยอะไรที่เราเคยเป็นโรคที่ยืดเยื้อยาวนานเรื้อรังมีเกณฑ์มีโอกาสเป็นโควิดได้ถ้าคนที่โสดต้องคุยกันจากโซเชียลอะค่ะแต่ไม่ได้เจอกันนะคะ จริงๆคนที่มีคู่ยังไปด้วยกันได้นะคะ มันดูเหมือนกับว่าในช่วงเดือนนี้ผู้หญิงจะค่อนข้างเป็นคนนำแม่หมอให้ไปประมาณ 70% ค่ะ ระวังเรื่องเงินนะคะ หวยหุ้นแชร์ งดได้ให้งดนะคะ ห้ามให้คนยืมเงินจะไม่ได้คืน การลงทุนใดๆ ไม่ควรลงทุนในช่วงนี้นะคะ ก็มีโอกาสที่จะเสียหายได้ อาจจะมีการดึงเงินเก็บมาใช้ หรืออาจจะมีการที่จะต้องไปเอ่ยปากขอยืมคนอื่นนะแต่ข้อดีก็คือว่าถ้าใครมีแผนที่จะกู้จะยืมอยู่แล้ว ก็มีโอกาสที่จะกู้ผ่านนะคะ ก็คือมีดวงเป็นหนี้นั่นแหละ ให้ระวังสุขภาพนะคะ เกี่ยวกับเรื่องกระดูกค่ะ ปวดข้อปวดเข่าปวดหลังออฟฟิศซินโดรมปวดกระดูกปวดฟันวันอาทิตย์มีความเฮงเกิดขึ้น จะเป็นอะไรก็ไม่รู้แหละแต่รู้ว่ามีสิ่งดีๆกำลังจะเข้ามานะคะ โสดจะมีเกณฑ์ได้เจอคนถูกใจไหม คือไปสนใจคนที่เขาไม่สนใจเราอะสำหรับคนที่มีคนคุย เดือนนี้เป็นยังไง โอ้เครียดเลยค่ะ ส่วนสำหรับคนที่มีคู่ล่ะ ก็ยังไปได้อยู่นะคะ แต่ว่ามันก็ดูกึ่งกึ่งมันก้ำกึ่งอะ50-50อะไรอย่างเงี้ย ดีบ้างไม่ดีบ้าง แม่หมอให้ไปประมาณ 60% ค่ะ